สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้านะคะซึ่งงวดที่แล้วนะคะงวดของวันที่ สิบหกพฤษภานะคะตัวที่เรา ชนทั้งหมดทุกสูตรเนี่ยให้ไปทั้งหมดเจ็ดสูตรนะคะตัวที่มันชนทั้งหมดทุกสูตรก็คือสามตัวที่ชนหกสูตรก็คือศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้านี่ไม่เข้าเลยนะคะก็ถือว่าหลุดตัวที่มันชนนะคะ แต่ว่าทั้งหมด เจ็ดสูตรมันเข้าอยู่ ห้าสูตรนะคะมันเข้าอยู่ห้าสูตรเท่านั้นมันก็เลยพลาดตรงที่เราไม่ได้เลือกตัวที่มันชนห้าสูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เอาละค่ะสูตรที่หนึ่งนะคะ ก็เข้าสูตรนี้มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้นะคะก็มาสิบหน่วยร้อยเลยนะคะสูตรนี้ถึงจะมีเลขเด่นหลายตัวแต่โอกาสก็มันย่อมมีมากกว่าแน่นอนนะคะสูตรที่สองนี่คือสูตรที่มันหลุดนะคะสูตรที่สามก็คือหลุดมันก็หลุด ออกจากหลักสิบนะคะมาอยู่ที่หลักร้อยหลักหน่วยกันนะคะส่วนสูตรที่สามนี้ก็ เข้านะคะสูตรที่สามก็เข้า แล้วก็ สูตรที่สี่ ก็เข้านะคะมาครบสิบหน่วยนะคะสูตรที่ห้าก็ เข้าก็มาครบสิบหน่วยเหมือนกันนะคะสูตรที่หก ก็เข้านะคะ อ๋ออันนี้มีอยู่ มีอยู่เจ็ดสูตรนะคะมีอยู่เจ็ดสูตรเข้าห้าสูตรนะคะ เรามาดูต่อว่าทั้งห้าสูตรนี้มันยังจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะคะมันจะเข้าไหมแล้วก็จะลองเอาสูตรที่มันเคยหลุด มาแล้วนะคะและมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้อีกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เรามาดูต่อค่ะว่าทั้งห้าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูสูตรแรกก่อนนะคะสูตรแรก สูตรแรกก็ง่ายๆนะคะเราจะใช้ เป็นหลักแสนบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของสามตัวครั้งที่สามนะคะ นี่นะคะสามตัวครั้งที่สามก็คือเลขสี่ หลักแสนก็คือหนึ่ง นะคะหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหลักสิบครั้งที่สามก็คือ สี่ตัวนี้นะคะ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่ได้เท่ากับหกเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ ส่วนเลขเด่นตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ตัวที่สามบวกสี่เป็นสิบเอ็ดเอาหลักหน่วยมาคือหนึ่งนะคะ ส่วนตัวที่ สี่บวกหนึ่งได้สองตัวที่ห้าบวกหนึ่งได้สามตัวที่หกบวกหนึ่งได้สี่ ตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งได้ห้ามีเจ็ดตัวนะคะหก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเราไปลุ้นกันนะคะสูตรนี้ถือว่าเดินดีเดินดีมากนะคะหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้น แล้วก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยนะคะงวดที่แล้วหนึ่ง สองมานะคะงวดก่อนหน้านั้นสี่ สองมานะคะอันนี้มา เฉพาะหลักสิบเราเน้นที่หลักสิบนะคะส่วนงวดนี้หนึ่ง แปดก็มานะคะแล้วก็ อันนี้เก้าเจ็ดก็มา ห้าเก้าก็มาหกแปดก็มาสามห้าก็มาก่อนหน้านั้นมันจะมาครบสิบหน่วยได้ดีนะคะแล้วก็ช่วงหลังเริ่มมาครบสิบหน่วยได้อีกแล้วนะคะแล้วงวดวันที่ หนึ่งมิถุนามันจะมาครบสิบหน่วยได้อีกหรือไม่ก็ไปลุ้นกันต่อไปดูสูตรที่สองนะคะสูตรที่สองเป็นสูตรที่ง่ายๆนะคะเราจะใช้หลักสิบของสามตัวครั้งที่หนึ่ง บวกค่าคงที่หนึ่งนะคะก็คือ ก็คือสี่ นะคะแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ต้องขออภัยนะคะอาจจะมองไม่ชัดเพราะมัน เขียนผิดไปก็ได้ได้ลบนะคะ สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับห้านะคะเป็นเลขเด่นตัวแรก ส่วนเลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่สองได้เท่ากับเจ็ด ตัวที่สามบวกหนึ่งได้แปด ตัวที่สี่บวกหนึ่งได้เก้า ตัวที่ห้าบวกหนึ่งได้สิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์นะคะ ตัวที่หกบวกหนึ่งได้หนึ่ง ตัวที่เจ็ดบวก สองได้เท่ากับสาม มีอยู่เจ็ดตัวนะคะสูตรนี้แล้วก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้บ่อยมากเลยนะคะห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเราไปลุ้นกันนะคะดูสถิติงวดที่แล้วนะคะศูนย์ หนึ่ง สองมาครบนะคะงวดก่อนหน้านั้นหก สี่ สองมาครบแล้วงวดนี้มาเฉพาะหลักร้อยนะคะกับหลักหน่วยก็คือเลขเก้านะคะมันเป็นเก้า หนึ่ง เก้านะคะ ส่วนงวดนี้หนึ่ง แปดมาครบ แปด หก เจ็ดมาครบนะคะ เก้า ศูนย์ ห้ามาครบ ห้า เจ็ด เก้ามาครบ อันนี้มาสองตัวนะคะศูนย์ แปดอันนี้มาเฉพาะหลักสิบนะคะแล้วก็งวดนี้ศูนย์ หก แปดมาครบนะคะมาครบสามตัวเลยงวดนี้มาสองตัวนะคะสาม ห้างวดนี้มาสองตัวห้า แปดงวดนี้มาสองตัวหก หนึ่งงวดนี้มาสองตัวสาม เจ็ดงวดนี้มา สาม เจ็ด สองครบเลยนะคะงวดนี้ก็หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะคะแล้วก็งวดนี้มาหนึ่งตัวเฉพาะหลักสิบนะคะเราเน้นไว้ที่หลักสิบนะคะแต่ว่าโอกาสมาครบสองตัวได้เกือบทุกงวดเลยนะคะเกือบทุกงวด สี่ เจ็ด ห้าอันนี้มาเฉพาะหลัก สิบกับหลักหน่วยนะคะมาสองตัวนะคะเราไปลุ้นค่ะว่าสูตรนี้จะเดินต่อได้อีกไหม จากยี่สิบหกงวดเข้ามาแล้วยี่สิบห้างวดหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นนะคะสำหรับสูตรนี้มันจะเข้าเป็นงวดที่ยี่สิบหกได้ไหมไปลุ้นกันนะคะห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามตัวไหนจะมาในหลักสิบบนและมันจะมาครบสิบหน่วยหรือสิบหน่วยร้อยได้อีกหรือไม่นะคะห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามนะคะสำหรับสูตรที่สองต่อไปดูสูตรที่สามนะคะสูตรที่สามก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดีพอสมควรเหมือนกันนะคะ สูตรนี้เราจะดูเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะเราจะใช้หลักสิบล่างบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่หนึ่งหลักสิบล่างก็คือหกหลักร้อยก็คือสองก็จะเป็นหกบวกสองแบบนี้นะคะหกบวกสองได้เท่ากับแปดเป็นเลขเด่นตัวแรกตัวที่สองบวกหนึ่งเป็นเก้าตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์ตัวที่สี่บวกสองได้สองตัวที่ห้าบวกหนึ่งได้สามตัวที่หกบวกหนึ่งได้สี่ตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งได้ห้า มีอยู่เจ็ดตัวนะคะแปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้าตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเราก็ไปลุ้นกันนะคะสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีพอสมควรเหมือนกันมันจะมาหลุดในงวดของวันที่สองพฤษภาแต่ว่าวันที่สิบหกพฤษภามันกลับเข้ามาใหม่นะคะมันกลับเข้ามาใหม่ได้เราก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่ามันจะเดินต่อได้อีกยาวไกลแค่ไหนแล้วก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้อีกเหมือนกันนะคะสูตรนี้เราลองดูนะคะวันที่หนึ่งมิถุนายน แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า จะเดินต่อได้อีกหรือไม่ค่ะ ต่อมาเรามาดูสูตรที่สี่ต่อเลยนะคะสูตรที่สี่ก็ง่ายๆอีกเช่นกันนะคะ สูตรนี้เราจะใช้หลักแสนนะคะหลักแสนเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ หลักแสนคือตัวนี้นะคะหลักแสนคือหนึ่ง ก็เอาหนึ่งมาเป็นเลขเด่นตัวแรกเลยนะคะ ส่วนเลขเด่นตัวที่สองเราก็จะบวกหนึ่งก็จะเป็นสอง ตัวที่สามบวกหนึ่งเป็นสาม ตัวที่สี่บวกสองเป็นห้า ตัวที่ห้าบวกหนึ่งเป็นหก ตัวที่หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ตัวที่เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด สูตรนี้ก็มีเจ็ดตัวเหมือนกันนะคะสูตรนี้ก็มีเจ็ดตัวเหมือนกันสูตรนี้คำนวณมาแล้วยี่สิบเก้างวด ยี่สิบเก้างวดนะคะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ของปีหกสี่นะคะ แล้วมันหลุดเพียงแค่สองงวดเท่านั้นเข้ายี่สิบเจ็ดงวดนะคะมันจะเดินต่อได้อีกหรือไม่สำหรับ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดนะคะหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปดสูตรนี้จะไปต่อได้ไหมและสูตรนี้ก็มีโอกาสมาครบสิบหน่วยได้อีกเหมือนกันนะคะหนึ่ง สองเห็นไหมคะนี่สูตรหนึ่ง สองมาครบเลยแต่ว่างวดนี้มาเฉพาะหลักสิบนะคะเราเน้นที่หลักสิบนะคะงวดนี้หนึ่ง เก้ามานะคะหนึ่ง แปดมาหก เจ็ดมา ศูนย์ ห้ามานี่นะคะสูตรก็ถือว่าเดินดีพอสมควรนะคะเดินดีพอสมควรศูนย์ แปดมา ห้า เก้ามา หก แปดมาแล้วจุดนี้งวดนี้คือ งวดนี้คือที่มันหลุดนะคะที่มันหลุดแล้วก็ หก หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ เห็นไหมคะสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีพอสมควร เมื่อเราเอาหลายๆสูตรมาจับชนกัน เราอาจจะได้ตัวเด่นตัวรองวินกันอาจจะมาเป็นคู่สิบหน่วยได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด ตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสูตรที่สี่ไปลุ้นกันนะคะสำหรับสูตรที่ห้านะคะสูตรที่ห้าก็ง่ายๆนะคะ เราจะใช้หลักสิบของสามตัวครั้งที่สี่บวกค่าคงที่หนึ่ง หลักสิบก็คือสามนะคะหลักสิบก็คือสาม บวกค่าคงที่หนึ่ง ก็สามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะตัวที่สองบวกหนึ่งได้ห้า ตัวที่สามบวกหนึ่งได้หก ตัวที่สี่บวกหนึ่งได้ เจ็ด ตัวที่ห้าบวกสามได้สิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์ตัวที่หกบวกสองได้สอง มีเพียงแค่หกตัวเท่านั้นนะคะสูตรนี้มีเพียงแค่หกตัว สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สอง ตัวไหนจะมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเราไปลุ้นกันสูตรนี้ก็คำนวณยี่สิบเก้างวดเช่นกันนะคะคำนวณยี่สิบเก้างวดเข้ายี่สิบเจ็ดงวดก็หลุดเพียงแค่สองงวดเหมือนกันนะคะหลุดเพียงแค่สองงวดแต่ที่แน่ๆก็คือยี่สิบ งวดเนี่ย เดินดีตลอดไม่หลุดนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สอง ตัวไหนจะมาในหลักสิบบนเราไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าจะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรนี้นะคะสูตรนี้ก็ต้องขออภัยที่เขียนเป็นดินสอเพราะว่า ไม่ได้ขีดเส้นแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะลงให้นะคะเป็นเพียงแค่แค่คิดดูสูตรนะคะนำสูตรเดิมมาคิด คำนวณสามสิบเอ็ดงวดนะคะ คำนวณสามสิบเอ็ดงวดเข้าสามสิบงวดหลุดเพียงแค่งวดเดียวเท่านั้นมีเลขเด่นอยู่เจ็ดตัวเหมือนกันนะคะเราจะใช้ หลักสิบบวกหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สามนะคะ ก็คือสี่บวกศูนย์ได้เท่ากับสี่ก็บวกค่าคงที่หนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดบวกสองเป็นสิบเอาหลักหน่วยมาคือศูนย์บวกสามได้เท่ากับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม คือเลขที่มีโอกาสมาในหลักสิบบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าสูตรที่หกนะคะอันนี้เป็นสูตรที่มันเดินดีนะคะก็เลยมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะสามสิบเอ็ดงวดเข้าสามสิบงวดหลุดเพียงแค่งวดเดียวเท่านั้นนะคะแต่ละสูตรก็ถือว่าเดินดีพอสมควรนะคะยี่สิบงวดขึ้นนะคะ เมื่อเรานำทุกสูตรมารวมกันนะคะนำทุกสูตรมาชนกันเรามาดูค่ะว่าตัวที่มันชนกันมากที่สุดมันจะเข้าไหมมันจะมีตัวที่ชนกันครบทั้งหกสูตรหรือไม่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าตัวไหนที่มันชนกันบ้าง เดี๋ยวจะเขียนให้ชัดสำหรับสูตรนี้นะคะสี่บวกศูนย์เท่ากับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม นะคะ อันนี้ ลองดูนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะตัวไหนที่ชนกันบ้าง เอาละค่ะตัวแรกนะคะตัวแรกที่ชนกันครบทั้ง หกสูตรเลยก็คือ เลขห้านะคะห้าจะมาไหมสำหรับ สำหรับหลักสิบบนนะคะห้าจะมาไหมท่านผู้ชมลอง ดูนะคะห้าสูตรที่หนึ่งมีสูตรที่สองมีสูตรที่สามมีสี่มีห้ามีหกมีนะคะ เลขห้า เลขห้าเป็นเลขที่เด่นที่สุดสำหรับหลักสิบบนนะคะเด่นมาก จากหกสูตรที่ได้มานะคะ แม้แต่ สูตรที่มันหลุดในงวดที่แล้วนะคะเมื่อเรานำมาคำนวณมันก็ยังมีเลขห้าอยู่นะคะท่านผู้ชมชอบไหมถ้าชอบก็ เอาไปจับคู่กับหลักหน่วยได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ชอบเรามาดูตัวอื่นนะคะตัวอื่นที่มันชนกัน อีกมีไหมนะคะ เลข มีเพียงแค่เลขห้าตัวเดียวนะคะที่ชนกัน ทั้งหกสูตรนะคะถ้าสมมติว่าห้าไม่มาเรามีตัวไหนที่รองไว้นะคะตัวที่ชนมากที่สุดโอกาสมาก็ย่อมมากกว่าตัวที่ไม่ชนนะคะตัวที่ไม่ชนไม่ได้หมายความว่ามันจะมาไม่ได้มันมาได้เหมือนกันแต่โอกาสและความน่าจะเป็นมันจะน้อยลงไปอีกนะคะ สำหรับตัวที่ชนกันหกสูตรตัวแรกนะคะ ดูก่อนนะคะว่ามีตัวไหนบ้าง คือ อ่ะเลขสามนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ เลขสามชนห้าสูตร ถ้าห้าไม่มา สามจะมาไหมหรือถ้าสามไม่มาตัวไหนที่จะมาอีกนะคะ ถ้าดูเลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขสองมีอยู่สี่สูตร ถ้าดูเลขหนึ่ง หนึ่ง สอง สามมีสามสูตรถ้าดูเลขสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรถ้าดูเลขหก หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าดูเลขเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดมีอยู่ห้าสูตรนะคะเจ็ดมีอยู่ห้าสูตร เอาละค่ะ ระหว่าง ห้าตัวที่ชนกันหกสูตรกับสามและเจ็ดตัวที่ชนกันห้าสูตรตัวไหนจะมานะคะตัวไหนจะมาแล้วถ้าตัวที่มันชนกัน หกสูตรไม่มาห้าสูตรไม่มา ตัวไหนที่มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูค่ะว่าระหว่างห้าตัวที่เด่นที่สุด กับสามและเจ็ดตัวไหนจะมาในหลักสิบนะคะขอแถมให้อีกหนึ่งตัวก็แล้วกันถ้าเราเอาสูตรที่มันหลุดในงวดของวันที่ สิบหกพฤษภามาลองทำดูนะคะปรากฏว่าตัวที่มันเด่นก็คือ ยังเป็นเลขห้าอยู่เหมือนเดิมนะคะเลขห้าอยู่เหมือนเดิมแล้วก็จะมีเลขเจ็ดที่ชัดขึ้นมาแล้วก็เพิ่มเลขหกเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือ ให้เป็นว่าให้เราเลือกตัวที่มันเด่นที่สุดไว้ก่อนนะคะก็คือเลขห้านะคะ เลขห้าคือตัวที่เด่นที่สุดที่มันชนกันครบทั้งทุกสูตรเลยนะคะทั้งสูตรที่มันเดินดีที่มันยังเข้าตลอดนะคะก็คือเลขห้าชนกันหกสูตรอยู่ในนี้แล้วก็อีกสองสูตรที่มันหลุดในงวดของ งวดนี้นะคะที่มันหลุดมาเข้าในงวด ของเลขหลักหน่วยแทนนะคะซึ่งสูตรมันมีโอกาสเข้าในหลักหน่วยหลักสิบได้นะคะงวดนี้มันมาเฉพาะหลักหน่วยนะคะ เมื่อเรา นำมาคำนวณอีกครั้งหนึ่งมันก็ยังมีเลขห้านะคะก็ยืนยันไว้ที่เลขห้าในหลักสิบบนนะคะแล้วก็จะมีเลขเจ็ด เด่นขึ้นมาอีกนะคะอีกสองสูตรนะคะก็เป็นเจ็ดรองจากเลขห้านะคะหลังจากนั้นก็สามกับหกนะคะท่านผู้ชมชอบตัวไหนลองเลือกดูนะคะหรือเราจะเอาตัวเลขเราไปวินกันก็ได้นะคะเอาตัวเลขของเราไปวินกันนะคะในนี้ก็ได้นะคะที่จะมาเทียบชนกันว่า มันน่าจะเป็นตัวไหนนะคะหลักสิบนะคะเบื้องต้นที่มันเด่นที่สุดก็คือเลขห้ารองก็คือเจ็ดแล้วก็สามและหกเรียงลำดับตามมานะคะท่านชอบหรือไม่ชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะไม่การันตีว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะขอให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในสูตรต่อๆไปที่จะลงให้ท่านผู้ชมนะคะสำหรับหลักหน่วยบนลงไว้ให้แล้วนะคะเรียบร้อยนะคะหลัก สิบหลักหน่วยล่างก็ลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูเทียบกันปรากฏว่า หลักหน่วยบนนะคะมีหกมีเจ็ดจริงๆนะคะเรามาดูว่า ถ้าเราเอาในนี้วินกันมันก็จะได้ห้าหกห้าเจ็ดนะคะห้าหกห้าเจ็ดหรือถ้ามันเป็นเบิ้ลก็หกหกหก หกหกเจ็ดเจ็ดนะคะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดก็ได้หรือจะจับ เป็นเจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ยก็ยังได้นะคะถ้าสูตรมันยังเดินต่อได้นะคะถ้าสูตรมันยังเดินต่อได้เพราะสูตรมีโอกาสมาได้ทั้งสิบและหน่วยนะคะสูตรมีโอกาสมาได้ทั้งสิบและหน่วยระหว่างเลขของเรานะคะเมื่อเราจับวินกันมันก็จะชนกันที่ ห้าหก นะคะห้าหก ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ดนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจะถูกหรือผิดอย่างไรนั้นดิฉันยังไม่ทราบแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปขอให้ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ